โอเคมาถึงแล้ว
อะไรมาถึงแล้ว
ข้าวไงกำลังห่วงที่ข้างไหนกัน ผมไม่ต้องห่วงแล้วผมเป็นลูกศิษย์พระ
<laughs>
พ่อฉันศิษย์ก็เป็นผมแหละ แต่ไม่ต้องแต่มาถึงแล้วมาถึงแล้วติดต่อไม่ได้
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีแฟนเพจปล่อยเพื่อเรา ทุกท่านเลยครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ วันที่ เรามีนายกเถื่อนนะฮะ ที่อยู่ในประเทศเรานะฮะ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ครับ
นี่ไง
ตอนนี้เราอยู่กันนะอะไรมา
มาแล้ว ในตัวไงข้าว เสบียงมาแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่กัน
เฮ้ย
วันนี้พาเรามาไปดูพามาดูบรรยากาศ นะครับ
เอาเครื่องผมก็หายเอาเครื่องผมโทรลุกเลย
นะครับ
เนาะช่วยยกของมาหน่อย
ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะฮะที่เราหายไป นะฮะ ก็ อยู่ดีๆได้ชื่อว่าเป็นแกนนำของที่เราไม่รู้ตัว นะฮะ ก็งงเหมือนกันนะครับ มีค้างแรมหรือเปล่าต่างจังหวัดจะเข้าไปร่วมพี่เป็นแผนบอกหน่อยครับ
ค้างครับอย่างน้อยสองคืนเพื่อรอมวลชนนะถ้ามีคนมา เรื่อยๆเราก็จะอยู่ยาวๆไปแต่สองวันนี้รออีกสองคืนถ้าพี่น้องไม่มากันยอมกันผมก็ยอมนะแต่ถ้ามามาได้เลยรอตรงนี้อีกสองคืน
อ่านี่แหละครับตามที่พี่คุณแผนบอกนะครับ เราจะปักหลักกันที่นี่อยู่อีกประมาณ สองคืนก่อนนะฮะ
เดี๋ยวเขายกลงมานี่ก่อนดิ
ใช้คำว่าสองคืนก่อนนะครับ ถ้ามีมวลชนมา เพิ่มหรือยังไงนะครับต้องดูทางพี่คุณแผนว่าจะมีการเพิ่มนะครับการค้างคืนต่อไปยาวๆหรือไม่ นะครับคุณผู้ชม เนาะ ก็ได้ชื่อว่าประเทศเรามีนายกเถื่อนนะครับ นายกที่ครบวาระแล้วนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มราษฎรไล่ตู่นะฮะ ครับก็ เขาหาว่าผมเป็นแกนนำผมก็ยังงงๆอยู่นะฮะ นะครับกูก็ยังงงๆอยู่นะฮะว่ากูเป็นแกนนำไปได้อย่างไร นะครับ ก็ชี้แจงนะครับก็อยากชี้แจงว่าเราก็ไม่มีส่วน ในการที่ เราจะไปเป็นแกนนำนะฮะ เพราะว่าม็อบเขาไม่มีแกนนำนะครับ ก็
เอ่อตอนนี้ข้าวมาแล้วนะครับพี่น้องที่หิวข้าวก็มาที่รถกระบะคันนี้ได้เลยนะ
นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ตอนนี้มีอาหารมานะครับ
เปิดท้ายอยู่นะใครหิวข้าว นะไปรับข้าวได้เลยนะ
ร่วมให้พี่น้องประชาชนได้รับประทานวันนี้เรามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวไปเอาเลย
ยืนไปชมไปดูกันครับ นะครับ
ได้ยินไหมครับพี่น้องอยู่
ก็สามารถที่จะมาร่วมกันนะฮะช่วงเย็นๆวันนี้ก็เป็นการชุมนุมใหญ่นะครับขับไล่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่ครบวาระแปดปี นะฮะ
พวกเราเลยนะใครหิวข้าวเชิญเลยครับ
วันนี้คุณแม่ทำผัดถั่วผัดพริกแกงถั่วมานะคุณผู้ชม
จอยมาตักข้าวให้หน่อยจอยว่างยัง
นะครับ
จากบางแคมา อันนี้ผัดถั่วค่ะผัดเป็นถั่ว
นี่ก็จะมีพี่เอ๊ะแล้วก็มีพี่นินจาอยู่กับเรานะฮะแล้วก็จะมีสื่อหลักๆอยู่นะฮะ แล้วก็จะมีพี่น้องที่มาจากปากใต้มีหลากหลากหลายที่นะฮะที่มาร่วมในวันนี้ เราไปหาพี่น้องที่อยู่ปากใต้กันดีกว่าเป็นไงบ้างครับวันนี้เดินทางมากี่วัน
สามวันแล้วครับ
สามวันแล้วเดินทางมาจากจังหวัดอะไรเอ่ย
จังหวัดตรัง
จังหวัดตรังนะเราก็เห็นพี่ชายคนนี้อยู่ประจำนะครับ พี่ชายของเรานะฮะที่เดินทางมาจากใต้ที่ไม่เอาประยุทธ์จันทร์โอชานะครับจะทำให้ ภาคใต้นะ ลืมประยุทธ์จันทร์โอชาไปเลย นะฮะ
คนใต้เขาอยากมาแต่วันนี้เขาไม่มี ไม่มีกำลังจะมาแล้ว
อืม
รัฐบาลนี้ทำให้เศรษฐกิจมันแย่ราคายางตกต่ำเนี่ย
อืม
ประชาชนที่อยากจะมา มันก็มาไม่ได้มันต่างกับสมัยที่สุเทพเทือกสุบรรณทำ ตอนนั้นเงินในกระเป๋าคนใต้มันเยอะ แล้วก็ใช้ผลประโยชน์ล่อเนี่ยบอกว่าวันนี้ยางโลแปดสิบเราอยู่ไม่ได้ต้องได้ร้อยยี่สิบ ความอยากได้ของคนมันมีอยู่แล้ว แต่วันนี้เป็น ศักยภาพคนใต้ที่จะมากรุงเทพ น้อยคนที่จะมาได้ เพราะว่าต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัว
อืมใช่นะครับนี่ก็เป็น คำพูดของพี่นะครับที่เอ่อ พี่น้องชาวตรังนะฮะ ก็เป็นจังหวัดหนึ่งนะที่สวยงามนะครับมีโอกาสก็อยากจะไปนะครับตอนนี้น้องๆก็มากันแล้วนะฮะบางส่วนนะครับ นำโดยป๋าบอลนะฮะ <laughs> นะครับ วันนี้มีนัดชุมนุมใหญ่นะฮะช่วงเย็นวันนี้นะครับที่จะเดินทางจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมาในพื้นที่ บริเวณถนนนางเลิ้งนะครับบริเวณตรงนี้นะฮะ
น้ำมัน
นี่
ไอ้นายกเถื่อน
บอลบอล บอลบอลช่วยแม่หน่อยดิแม่คนเดียวตักข้าวก็ได้หรืออะไรก็ได้
นั่งเลยปะ
เออบอลช่วยแม่เนี่ย
ไม่ไม่ออกไม่เป็นไร
อ้าว
ผมไม่เอาข้าว
บางส่วนนะคะ
แล้วก็มีพี่คุณแผนนะ อยู่ตรงนี้ด้วยนะ ก็ตอนนี้นะครับบริเวณฝั่งนี้นะครับจะจะเป็นเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชน นะครับมา ประจำการตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ให้เราเลนเดียวนะฮะก็คืออ่าเลนฝั่งนี้นะครับส่วนเลนฝั่งนู้นก็จะเป็น ปล่อยให้รถวิ่งได้นะครับ
กระเดวกระเดวนะคะอย่านะคะนิชาไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้ใจดีนะบอกไว้ก่อนแตะมาแตะมาถีบกลับนะบอกให้ ไม่เหมือนหน้าตาใช่ไหม ไม่เหมือน
สวัสดีครับคุณราษฎรณดอนสแก
ไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตานะคะ
นะครับ
เมื่อคืนเป็นอย่างไรบ้างเมื่อคืนก็เสียงแหบหายนะคะนอนเฝ้าไร้นอนเฝ้าเพจมอนนอนเฝ้ามวลชนนะคะเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเราก็ต้องค้างค้างจอไว้ก่อนนะคะ
ครับ ใช่ครับ กินบ่
กินเลย
กินเลยนะครับ
มีข้าวทานอ่าใช่ค่ะเป็นข้าวจากเม็ดพวงนะคะปักบัว ก็รอกันค่ะรอมวลชนที่กลับบ้านไปอาบน้ำอาบท่านะคะ
บางคนก็กลับบ้านไปอาบน้ำอาบท่านะครับ
ก็นอนกันทั้งคืนแล้วอ่ะไม่ต้องอาบน้ำอาบท่า
ฟังเพลงมันที่สุด
แล้วก็มาดูว่าหลังจากอาบน้ำอาบท่ากลับมาแล้วจะมากันกี่โมงกี่ยามเนาะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็ทงต้องลงไลฟ์ไปอาบน้ำอาบท่าใช่ไหมคะ ลงชุดเดิมตั้งแต่เมื่อวานตอนสองโมงเช้านะคะขณะนี้พวกเราก็ยังตรงชุดเดิมอยู่ทั้งสามคนนะคะไม่มีใครได้เปลี่ยนชุดเลย
ไม่เมื่อวานใส่เสื้อสีวันนี้ใส่เสื้อตัวนี้
เอาเชิญ
นะ
รักประยุทธ์เหรอ ควย
โอ้โคตรรักเลยฮะ
ควยคิดวิเคราะห์แยกแยะประยุทธ์
ถูกต้องฮะ
ประยุทธ์นะคะควยนะคะให้คิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะมึง
ตัวละสองร้อยครับ
ทำเองใช่ไหม ตัวละสองร้อยแต่ถ้าเกิดว่าของคนอื่นเนี่ยขายเขาเขาแจกพร้อมตังค์ด้วยนะ
ก็อยากได้เสื้อ เมื่อสักครู่ก็ ไปสั่งได้จากเพจ
เออ ของม็อบอื่นนี่
ต้องปล่อยเพื่อเรา
อันนี้อันนี้อันนี้ของพี่แป้ง
แป้งเหรอ
ไม่ใช่
แป้งนะ
อ่า
ของม็อบอื่นนี่แจกแล้วก็แถมมีตังค์เลยนะ
ใช่
จากแป้งพลังปวก
มาจากชลบุรีออกมาเมื่อบ่ายโมง
แป้งพลังปวก
แป้งพลังปวกเราเนี่ยทำเสื้อตัวนี้ขายนะ
ครับ
นี่ครับ
มวลชนเรานะทำเสื้อขายนะทำทำเสื้อนี้ก็ขาย
สวัสดีคุณพงษ์ครับ สวัสดีพี่โต้งครับ คุณจุ
ตัวละสองร้อยสามร้อยนะคะ ไม่เหมือนม็อบอื่นนะคะทำแจกพร้อมมีตังค์ด้วย
จุธามาศครับ
แจกเสื้ออย่างเดียวแจกตังค์ด้วย
ว่าจะว่าฝากเครื่องพี่เอสักเครื่องหนึ่งนะ
ฝากตรงไหนล่ะ
ตรงนี้ก็ไม่มีฝาก
หมดเลย
รักไอ้ ขอรักน้องตู่ อยู่บ้านดีกว่าใช่ค่ะถ้ารักไอ้ตู่นะคะ
ให้เจ๊จวนสุขภาพแข็งแรงนะครับ
รักน้องตู่มาดีกว่า
เราก็พามาดูบรรยากาศช่วงเช้าๆนะฮะ
เสื้อสวยครับ
สวัสดีครับคุณหมูเมืองนนท์นะฮะถามว่าค้างกันกี่วันนะครับหลักๆตอนนี้นะครับ ที่พี่คุณแผนแจ้งมาเป็นสองวัน นะครับ นะครับคืนนี้และอีกคืนหนึ่งนะครับเพื่อรอมวลชนมาสมทบ นะครับ เพื่อรอมวลชนมาสมทบก็ดูในวันนี้นะครับที่มีการประกาศว่าชุมนุมใหญ่นะครับขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชานายกเถื่อนนะครับ ก็ต้องรอดูว่า มวลชนนั้นจะออกมามากน้อยเพียงใด นะครับเราการันตีไม่ได้นะครับแต่ว่า เราอยากเห็นภาพเหมือน เดโมเอ็กโปนะฮะ ในวันนี้นะครับเราอยากเห็นภาพภาพนั้นนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับในการขับไล่รัฐบาลเถื่อนในการขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนายกเถื่อน นะครับ เราอยากเห็นภาพแบบนั้น นะครับ
มาลงสาย เออพี่ฟังก่อนนะพี่ฟังก่อนมาตั้งสาย
เนาะก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะก็ขออภัยนะฮะสำหรับ เราไม่ได้หายไปนานเราไม่ได้ค่อยมาไลฟ์ นะฮะ เราไม่ได้ค่อยมาไลฟ์ นะครับ แต่ว่ามาไลฟ์ทีก็อยากจะ ซึมซับบรรยากาศเก่าๆให้คุณผู้ชมได้รับชม นะครับไม่นิดก็น้อยไม่น้อยก็นิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ มีการแจ้งมาว่าผมเป็นแกนนำนะเป็นคนจัดงานในวันนี้นะครับก็ขอแจ้งก่อนเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงอะไรต่างๆที่สน.นางเลิ้งเป็นคนกล่าว มาในขั้นต้น นะฮะ นะครับเราก็ขอให้มันเป็นหมื่นๆเรือนหมื่นจริงๆเถอะครับคุณผู้ชม เนาะเพราะว่า เราก็ได้เห็นแล้วว่าความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้น นะครับ คนที่ถือกฎหมายในมือ มักจะชนะ นะครับประชาชนอย่างเราล่ะครับทำไงล่ะครับ ก็ต้องรับชะตากรรมไปนะครับ ถ้าเราไม่ออกมาต่อสู้ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเรายอมรับนะครับในการที่ประยุทธ์จันทร์โอชามันเป็นรัฐบาลอยู่นะครับ เราต้อง ออกมานะครับออกมานะครับเพื่อแสดงพลัง นะครับว่า ประชาชนไม่เอาแล้วนะครับประชาชนพอแล้วกับรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา นะฮะ สวัสดีครับคุณสุพรรณ ใครไม่มาใช่ฮะ เริ่มกี่โมงครับวันนี้เริ่ม สิบสี่นาฬิกานะครับ นะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะครับวันนี้ก็มีคุณแม่จวงนะฮะเอานำอาหารนะครับเป็นผัดพริกแกงถั่วนะฮะผัดพริกแกงถั่ว นะครับมาให้พี่น้อง เราได้รับประทาน ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลนะฮะ นะครับบริเวณทำเนียบรัฐบาลเนาะแล้วจะมีด้านหน้าจะมีรถจีโน่นะฮะรถเครื่องเสียงแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนนะครับอยู่ประมาณ สิบยี่สิบนายนะครับเพื่อ อ่าดูแลสถานการณ์นะครับ นะครับ ก็อย่างก็อย่างที่พี่คุณแผนได้บอกว่าถ้าเราไม่อยู่เราก็ ถ้าเราไม่ออกมาเราก็จะตะ แย่นะใช่ไหมพี่คุณแผน
ใช่ ถ้าไปออกมาก็คือเราก็เราก็แย่กันเราก็ลำบากกันต่อไป แต่ที่สำคัญกว่านั้นมันคือ มันเป็นสัญญาณว่าพี่น้องประชาชนคนไทยยังไม่พร้อมจะสู้ ยอมรับชะตากรรมนี้ได้ นะ ประยุทธ์ก็จะหัวเราะ เออ
อ่า
เราก็ทำได้แค่นี้คนที่ออกมาน่ะ อ่าถ้าพี่น้องไม่ออกมากันเนี่ย ก็หมายความว่าคนส่วนใหญ่ยอมรับทนได้แล้วผมแค่ไม่กี่คนเนี่ยจะมา ปักหลักอยู่เนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์หรอกแค่อยู่อีกสามเดือนห้าเดือนหรือสามปีก็ไม่มีประโยชน์ใดๆ
ครับ
แต่ถ้ามีมวลชนมาเรื่อยๆระหว่างสองคืนที่ผมรอเนี่ยถ้ามวลชนเพิ่มเติมเรื่อยๆผมก็ นะก็ขับเคลื่อนกันต่อไปได้นะก็ว่าต่อไปจะเอาไง แต่ถ้าไม่มีใครออกมาก็ไม่รู้จะว่าไงหลายๆคนบอกว่า รอม็อบใหญ่ผมก็บอกหลายครั้งนะมันใหญ่ไปไม่ได้นะ ถ้าทุกคนยังยึดติดแต่แกนนำแต่ถ้าคุณมาด้วยอุดมการณ์ นะมาด้วยความตั้งใจของคุณเองคุณไม่ยอมรับกับระบบนี้ อ่าไม่ใช่ไม่เพียงแต่ประยุทธ์อ่ะ ต่อให้คุณไม่เอาใครสักคนน่ะจากคนบนฟ้าหรือคนในเหวถ้าเราไม่เอา นะคุณออกมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแบบนั้นน่ะของคุณน่ะ เราออกมารวมรวมกันคนมันเยอะเอง แต่ถ้าคุณไปรอแกนนำเนี่ย นะมันไม่มีวาระเพราะมันใหญ่ไม่ได้ คุณต้องพาตัวเองออกมาจากบ้านนะถ้าคุณคิดว่าคุณไม่อยากได้ประยุทธ์วันนี้เรามาไล่ประยุทธ์ บางคนบอกอยากได้มากกว่านั้น มันก็อยู่ที่เราแหละอยากจะได้แค่ไหนก็ได้นะ เรามากันให้เยอะดิ นะ
เราอยากเราอยากเห็นภาพแบบมูไอเดโมเอ็กโปกันนั้นนะ <laughs> อยากเห็นมากเลยวันนี้
มันอยู่ที่เราเนี่ย
นะมันอยู่ที่คนแล้ว
ไม่ใช่แค่เราอยากได้อะไร
อ่า
คุณได้ทำตามความฝันของคุณหรือเปล่านะ
ใช่ฮะก็อย่างที่พี่คุณแผนพูดนะฮะก็ถูกนะฮะเราไม่สามารถเราไม่ใช่เทวดานะฮะเราเป็นประชาชนคนหนึ่งเราไม่สามารถเสกคนให้มาเยอะได้ นะครับ
รู้ไหมว่าเรื่อง
นะครับ
ค่ะทุกวันนี้เขาก็ยังมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายออกมาแซะคนนู้นออกมาแซะคนนี้นะนะ แล้วก็ยังเสือกเป็นคน
วันนี้ก็ถือกล้องล่อนไปทั่วนะครับเพราะว่าไม่มีไม่มีที่สิงสถิตนะ ไม่ได้เอาขากล้องมา ไม่ได้กล่าวมาไลฟ์ฮะมาไลฟ์ไปให้ดูบรรยากาศกันก่อนนะก่อนที่เย็นนี้จะมีการชุมนุมใหญ่ นะครับเพื่อขับไล่รัฐบาลเถื่อนนะครับประยุทธ์จันทร์โอชา
ประยุทธ์จันทร์โอชาคือนายกเถื่อน
นะครับ
วันนี้นะคะฝ่ายค้านพร้อมใจกันใส่ชุดดำเข้าในสภาและเราประชาชนก็พร้อมกันใส่ชุดดำเลยค่ะ
เพื่อออกมาขับไล่วันนี้ต้องใส่ชุดดำเนาะ นะครับ
อย่าสดให้มากไอ้สัตว์
ดูคุณเด็กชายราษฎรครับเขียนกฎหมายเองแหกกฎเองก็เป็นคนเถื่อน
ได้ เปิดมาขอมันนี้ ถ้าคุณถ้าคุณล่วง ล่วงรับ
แปดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีครับบริเวณทำเนียบรัฐบาลนะก่อนที่จะถึงทำเนียบรัฐบาล
ประยุทธ์จันทร์โอชามันอยู่มานะคะมันอยู่มาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดคุณแหกตาดูสิคะคุณจะดูคลิปมันก็
นะครับ เด็กๆโดนคดีความ
ลงพระปรมาภิไธยประยุทธ์จันทร์โอชาจนนายก
<laughs> นะครับ
คุณไม่เห็นคลิปใช่ไหมคะคุณไม่เห็นคลิปใช่ไหม
สวัสดีครับผู้การเบียร์
ว่าจะจับเราติดคุกเพราะเราเป็นข้อมูลเท็จ
นะ <laughs> เนาะใช่ไหม
แสดงว่าประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เคยเข้ารับ พระราชโองการหรือพระปรมาภิไธยจากในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยใช่ไหม
ยังอยู่ที่เดียวนะครับ
ใช่ไหม
อย่างเดียวครับก็ตั้งแต่
กลาแลน
เป็นสลิ่มเนี่ยไม่ใช่ว่าคนทั่วไปจะเป็นกันได้ง่ายๆเนาะ
วันนี้ก็มีทางคุณแม่ตวงนะนำ
ไม่ตาบอดไม่ใจบอดอ่ะ
อาหารมาให้เรารับประทานกันนะครับ
เขาบอกแล้วว่าไม่อยากจะด่าใครเขาบอกแล้วว่านินจาเป็นคนใจดีเขาบอกแล้วว่านินจาเป็นคนพูดเพราะก็ยังจะมานะ
ของเผด็จการแบบเถื่อนๆนั่นเองนะครับ
เพราะว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคอมันไม่สามารถที่จะลาออกได้
คุณอยากดูคลิปนะคะ คุณกดเข้าไปใน Google นะคะอ่าคุณสลิมที่ดัดตาที่เข้ามาคอมเมนต์เมื่อกี้คุณกดเข้าไปกดเข้าไปว่านายกคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยเป็นใครนะคะ มันจะเด้งขึ้นนะคะ ทุกคน หรือไม่ก็คุณเข้าไปในกองทัพ
ครับสวัสดีคุณแก้วครับ
หรือไม่
สวัสดีพี่ตุ้มครับสวัสดีพี่ตุ้มฮะ
กองทัพจะเขียนว่า
ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปล่อยเพื่อนเราครับ นะ
แล้วได้เป็นนายกรัฐมนตรี
สวัสดีคุณอ่า ยตินันนะฮะ
พศนะคะว่าเป็นพศไหนเข้าไปดูในกองทัพนะคะว่าประยุทธ์
ได้ครับถ้าผมเจอเดี๋ยวผมจะบอกให้สวัสดีครับคุณเดินคนเดินดินครับ
กองทัพเขียนเอาไว้จอเบลเลอร์เลย
ตำแหน่งนายกเถื่อนไม่ได้มาง่ายๆนะคุณผู้ชมนะครับ ถ้าไม่น่าด้านจริงนะครับ ถ้าไม่น่าด้านเหมือนหนังปูนนะฮะไม่สามารถได้คำว่านายกเถื่อนมาครอบครองนะฮะ นี่ต้องถือว่าเป็นคนที่หน้าด้านที่สุดนะครับถึงจะได้ฉายานี้มานะฮะนายกเถื่อน นะครับ เนาะ วันนี้นะครับเป็นการชุมนุมใหญ่นะฮะ เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับหรือบ่ายสองโมงนะครับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะแล้วก็จะเดินทางมาบริเวณที่ไหนอันนี้ยังไม่ทราบ นะครับ เพราะว่าเรา ไม่ใช่ผู้จัดนะฮะเราไม่ใช่แกนนำนะฮะ นะครับอย่างที่สน.นางเลิ้งเขากล่าวอ้างมานะครับ ชื่อเราหลาเลย นะครับ
ตอนนี้ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ยังไม่มีใคร การแจ้งว่าประยุทธ์ยังไม่มีการวินิจฉัยว่าประยุทธ์ ยังไม่มีการวินิจฉัยนะคะว่าประยุทธ์
ใช่ครับ
ตามกองทัพก็คือเกินแล้วค่ะเกินแล้วค่ะ
วันนี้นะชุดคอฝอไม่ได้มาในชุดสีกลมนะมาในชุดสีดำล้วนนะฮะ นะครับอุปกรณ์ครบมือนะฮะ นะครับ สวัสดีครับคุณโกลสแปงกลางอ่า เนาะนั่นแหละครับ เนาะ เราให้มาดูบรรยากาศกันเช้าๆก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วง ก็จะมีการชุมนุมใหญ่ในช่วงเย็นๆนะฮะเราก็พามาดูบรรยากาศที่นี่ก่อนนะฮะ
ลูกผู้ชายนะคะแค่จริงมาบอกคนว่า นะคะว่าตัวเองเป็นนายกตอนไหน ถ้าอย่างนั้นปีห้าเจ็ดถึงปีหกหนึ่งที่คุณแต่งตั้งโยกย้ายใครแล้วก็เซ็นกำกับในนามของนายกอันนั้นน่ะมันจะเป็นโมฆะ
สวัสดีครับคุณแสงสุดท้ายครับสวัสดีครับพี่ธวัลรัตน์ครับ
โต้แปด
สวัสดีครับคุณศักดิ์ศรีศักดิ์ครับ
เยอะนะครับ ก็ต้องหลบให้ดีครับ หลบยากแล้วนะครับ
ประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็ใช่ฮะถ้าคน มาน้อยนะครับเราก็ ต้องยอมรับในชะตา ชีวิตของตัวเองชีวิตของทุกๆคนนะครับว่าเรา นะครับก็ ต้องยอมรับว่า
โดยนายกรัฐมนตรีในจุดจุดนี้นะคะ
เราไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ออกมา
มีผลอะไรกับการดำรงตำแหน่งของคนที่
นะครับ บางคนอาจจะกลัวคดี นะครับบางคนอาจจะ กลัวอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าผมว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะครับ
คุณต้องมาตอบประชาชนด้วย
เนาะ
เอาเวลาของชีวิต ลอง
ก็ตามนั้นนะฮะ วันนี้เราให้ดูบรรยากาศกันคร่าวๆก่อนนะฮะ
เวลาของ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าอะไรยังไงเดี๋ยวผมถ้ารายได้ผมจะคลิปขึ้นไลฟ์ให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับแล้วก็จะกลับมา บ่อยๆนะครับให้คุณผู้ชมได้รับชมเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีสื่อ ช่องใดๆมา ทำการถ่ายทอดสดนะครับให้คุณผู้ชมได้รับชมนะ
เราเนี่ย
ก็มีเพียงหน้าเพจบัตรเพื่อเรามีพี่นินจามีพี่เอ๊ะ
เราไม่
มีพี่ขุนแผนนะครับที่ยังไลฟ์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอยู่นะครับ
ฝังชิปในหัวจับเขาล้างสมองตั้งแต่เกิด
<laughs> นะครับ ต่างจังหวัดนะครับผมว่ามันน่าจะมีการเคลื่อนไหวนะครับโดยเฉพาะ
วันนี้เชียงใหม่ท่าแพนัดรวมพลใหญ่นะคะ
นะ ใช่ครับเชียงใหม่นะ
เชียงใหม่
นัดรวมพลใหญ่
ท่าแพรวม
ห้าโมงนะครับ
ใช่ค่ะ
คือคือ
ห้าโมงเย็น
คือวันนี้หลายๆจังหวัดอาจจะนัด ชุมนุมใจเลี่ยกับกรุงเทพมหานคร
ใหญ่ ใช่ค่ะ
นะครับ
วันนี้นะคะแจ้งข่าวออกไป
พูดได้นะครับก็
แจ้งข่าวออกไปนะคะกรุงเทพมหานคร
ไปแล้วนะครับ หนึ่งสอง
ก็มีการชุมนุมใหญ่เหมือนกันนะ
ห้าโมงเย็นนะคะสิบเจ็ดนาฬิกามีการชุมนุมใหญ่อยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใหญ่นะคะใหญ่ไม่ใหญ่อยู่ที่คนมาค่ะ
สองโมงค่ะ
อะ
สองโมงค่ะ
บ่ายสองเหรอ
จ้ะ
เร็วขึ้นมาอีกหน่อยนึงค่ะบ่ายสองห้าโมงเย็นมันเย็นไปบ่ายสองกำลังดีนะคะทุกคนเที่ยงเที่ยงมากินแม็กได้เลยนะจ๊ะ
โอเคน้องไว้เจอกันนะครับ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเข้ามาแล้วฝากกดติดตาม YouTube นินจาด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะตัดคลิปจาก TikTok ไปเก็บไว้ใน ยูทูบเบอร์นะคะ YouTube นะคะ
ก็อย่าลืมนะครับติดตาม ช่องพี่นินจานะครับใน YouTube นะฮะช่องอะไรบ้าง
อ่า เดี๋ยวนะ นินจานิวกับอ่าแบบว่าแบบว่ากำลังกำลังเถียงกันอยู่
<laughs> นินจานิวนะ
หัวเราะอะไรจ๊ะ อ่า ที่บ้านเด็กเสพกัญชาเยอะเหรอคะ เข้ามาแล้วหัวเราะ
<laughs>
ใบหรือดอกจ๊ะ หรือว่าบ้องด้วย เข้ามาแล้วหัวเราะอย่างเดียวเนี่ย
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักไลฟ์นะครับเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็ดูแลพื้นที่รอบๆนะครับกันมือที่สาม นะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับขอพักสักครู่นะฮะขอบคุณและสวัสดีครับ
ใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงเชียงใหม่นะคะ walk in เข้าไปเป็นกำลังใจนะคะประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่คนของ